No way this is.
Oh my! Oh my! Oh my God! Oh my fucking God! Holy shit! Holy shit! Oh my God! Oh my fucking God! Holy shit! Holy fucking shit! It's happening! Nigga, it's happening! Oh my God!
โอ้โห เข้าเกมมา Free Fire X Demon Slayer Movie ดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับผม รับคมดาบฟาดฟันศัตรูรับไอเทมเต็มอิ่ม เกม Free Fire ผนึกกำลังกับทางแจมนะครับผม ก็กิจกรรมตัวนี้มีระยะเวลาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมจนถึงวันที่ 3 ธันวาคมเลยนะครับผมก็คือผมได้ข้อมูลมาว่าเจ้าตัวการ collab ครั้งนี้นะครับผมอาจจะไม่ใช่การ collab ครั้งใหญ่อะไรมากมายนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกิจกรรมนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมนอกจากนั้นก็มีของทั่วไปครับผมท่าตรงท่าเต้นอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจกรรมนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงแล้วก็อธิบายรายละเอียดกิจกรรมตัวนี้นะครับว่ามันมีอะไรยังไงแบบไหนนะครับ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้เปิดเพลงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะโอเคครับผมก็สำหรับFree Fire X Demon Slayer นะครับผมก็จะมีการเล่นกิจกรรมนะครับผมอย่างที่บอกเลยนะครับผมเขาบอกว่าเมื่อกวนเพื่อนทันจิโร่นะครับผมได้รับภารกิจนะครับผมให้ไปสืบสวนหาสาเหตุการหายตัวไปของผู้คนบนขบวนรถไฟสู่นิรันดร์นะครับผมพวกเขาจึงได้รู้ว่าขบวนรถไฟมีอสูรทรงพลังซ่อนตัวอยู่นะครับผมก็เลือกโจมตีหนึ่งฝั่งนะครับผม นะของทันจิโร่นะครับผมหรือในฝั่งของอสูรอ๋อเพื่อรับไอเทม rare 1ชิ้นในฝั่งนั้นๆนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเรานะครับผมต้องการของฝั่งซ้ายก็คือโจมตีฝั่งซ้าย ถ้าเกิดเราต้องการของ rare ฝั่งขวานะครับผมก็โจมตีฝั่งขวาได้เลยนะครับผมซึ่งของ rare นะครับผมในกิจกรรมตัวนี้นะครับ ก็บอกเลยว่า มีสิ่งที่น้องหลายคนนะครับผมต้องการก็คือคาตานะไฟ นะครับ อันนี้คือคาตานะไฟนะหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันคือคาตานะตัวใหม่อะไรยังไงแบบไหนหรือเปล่านะครับ มันคือคาตานะไฟเลยครับผมก็คือคาตานะตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ อาจจะไม่คุ้นชินกันบ้างนะครับหลายๆคนนะครับนี่เลยคาตานะตัวนี้นะครับคาตานะเคนโดกะนะครับหลายๆคนบอกเฮ้ยมันกลับมามันเป็นไอเทม rare ไม่ใช่เหรอพี่ คือคาตานะตัวนี้ไม่ใช่ไอเทม rare นะครับ อันนี้บอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ไอเทม rare นะครับ มันเป็นไอเทมที่มีโอกาสกลับมาได้นะครับผม แต่ว่าของในนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์ให้ดูแล้วกันว่าอ๋อลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ไม่ได้ไม่ได้ มาวิเคราะห์ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรอะไร rare บ้างอันนี้นะครับ ก็จะมีของทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด 10 อย่างนะครับผมก็จะมี ขวามือนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของเจ้าตัว คือผมมองว่าผ้าปิดปากนี่ก็ rare นะ เออนะครับ อะไร AWM ก็ rare นะครับแต่ถ้าคาตานะอันนี้คือ rare สุดแล้วคาตานะกับ ice wall นะครับกล่องทางขวา ส่วนกล่องทางซ้ายก็จะมีกระทะนะครับผมกับคาตานะที่ rare เหมือนกันนะครับแต่ถามส่วนตัวผมว่าเฮ้ยผมเนี่ยมีคาตานะแล้วไหมผมมีคาตานะแล้วนะผมมีกระทะแล้วนะแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูเดี๋ยวผมจะมาทดสอบ rate สุ่มให้ดูแล้วกันว่าสุ่มแบบ1ครั้ง10รอบกับสุ่มแบบ10ครั้ง1รอบเนี่ยอันไหนมันจะโอเคกว่ากันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับผมจากทางฝั่งของอสูรแล้วกันนะครับผมโอเคไป1ครั้ง10รอบครับผมไป ครั้งที่1นะครับไปเรียบร้อยครับผมเกลือครับผมครั้งที่2ครับไป เรียบร้อยครับผม คือจริงๆมันยังมี skin ปืน M79 ด้วยนะครับผมแต่ว่าในส่วนนี้นะครับผมก็ต้องมารอดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงแบบไหนนะครับ โอเคต่อไปเป็นครั้งที่3ครับผม ครั้งที่3ยังไงครับจังหวะนี้โอ้โหได้ของ rare แล้วเห็นปะสุ่มแบบ1ครั้งก็ได้ของ rare เหมือนกันนะครับจะอาจจะไม่ rare สุดนะครับโอ้เป็นกล่อง skin ปืนครับผมครั้งที่5ครับ ครั้งที่5ยังไงครับผมจังหวะนี้โอ้ดูเหมือนว่าคนจะเล่นเยอะนิดนึงนะครับมันก็เลยอาจจะ lag ๆหน่อยนะครับผมครั้งที่5โจมตีไปเรียบร้อยครับผมครั้งที่6ครับ คือกิจกรรมตัวนี้ผมบอกเลยว่า <laughs> เห็นปะคือสุ่มแบบธรรมดาก็ได้ครับผมไม่จำเป็นต้องไปสุ่มนี่เราได้ ice wall มาแล้วนะครับแล้ว ice wall ผมมีอยู่แล้วด้วยนะครับบอกก่อนเลยว่ามีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอเราได้ของมาเดี๋ยวเราต้องออกเกมเข้าใหม่มั้งครับรู้สึกพอเราทำการออกเกมเข้าใหม่นะครับน้องๆทุกคนก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลตามนี้เลยนะครับเห็นไหมว่าพี่อาร์มได้หมดแล้วนะครับ คือส่วนใหญ่เป็นของที่พี่อาร์มมีอยู่แล้วนะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเรากดรับดูเลยนะครับรับไปเลยครับผมนี่เลยครับ ice wall ตัวใหม่นะครับผมเป็น ice wall ตัวนี้นะครับผมแล้วก็หน้ากากตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับหน้ากากนะครับผม นี่กล่อง skin ปืนเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็หน้ากากจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับเป็นหน้ากาก Maniac Mask นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับพอเป็น ice wall ice wall มีอะไรบ้างนะครับผมตัว ice wall เดี๋ยวให้ดู ice wall ก่อนนะจริงๆ ice wall ผมมีอยู่แล้วนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ice wall ก็จะเป็น ice wall ตัวนี้เลยนะครับ Spiky Spine นะครับผม ice wall แบตเตอรี่นะครับใครที่ไม่มีก็สามารถมาสุ่มได้นะจะสังเกตว่าผมสุ่มแค่1ครั้งนะครับผมไม่ได้สุ่มแบบ10ครั้งทีเดียวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมมาลองทำการสุ่มแบบ10ครั้งดีกว่าเพราะว่าคาตานะมันไม่ออกเลยนะครับโอ้ยลิขสิทธิ์เพลงลืม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราสุ่มแบบ10ครั้งเลยนะครับโจมตีรุนแรงไปครับผมจังหวะนี้10ครั้งนะครับ10ครั้งก็เรียกได้ว่าออกมาเป็นของทั่วไปเลยนะครับไม่มีของ rare นะครับ โอเคนะแสดงว่าดูเหมือนว่าทาง GM เนี่ยจะเซตให้คาตานะออกยากนะครับ ice wall ออกง่ายหน้ากากออกง่ายอะไรออกง่ายนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองฝั่งนี้กันบ้างนะครับผมไป10ครั้งเลยครับผม อันนี้เรามีของแล้วนะแต่คือจะทดสอบ rate drop ให้ดูนะครับโอ้โห อันนี้เค็มปิดเลยนะครับลองแบบธรรมดาบ้างนะครับผม อ่ะ โอ้ได้เป็นอันนี้ครับผมหัวหมาหัวหมาหัวหมา ยังไงครับยังไงครับจังหวะนี้ ของมันไม่ได้แหลบแบบ rare อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมที่ rare จริงก็มีแค่คาตานะนะครับผมดังนั้นเนี่ยใครที่แบบว่า มีคาตานะอยู่แล้วนะครับผมกับ ice wall อยู่แล้วผมไม่แนะนำให้สุ่มกิจกรรมนี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นนะครับในการสุ่มกิจกรรมตัวนี้นะ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ เรียบร้อยครับโอ้ได้กระทะมาด้วยนะครับผมกระทะผมก็มีแล้วแล้วเราก็ทำการออกเกมเข้าใหม่นะครับโอเคครับผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็กดรับของไปเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมเคลียร์เรื่องจดหมายด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องจดหมายรบกวนเคลียร์เรื่องจดหมายด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่เคลียร์เรื่องจดหมายแล้วจดหมายจะมีปัญหานะครับนี่เลยครับผมนี่เลยเป็นไงเป็นของใหม่เป็นหัวใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะซ้ำกับที่แต่จริงๆอะผมมีอยู่แล้วนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นของซ้ำกันหรือเปล่าถ้ามันเป็นของซ้ำกันก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าจริงๆอาจจะเป็นของคนละแบบตัวละแบบกันนะครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นคนละแบบ เหมือน skin ปืนนะที่มันซ้ำกันนะแต่อันนี้ไม่ซ้ำนะครับลองเช็คอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของกล่อง skin ปืนนะเอาจริงมีหมดทุกอย่างแล้วจริงๆทุกอย่างมีหมดแล้วนะครับผมแต่เบื้องต้นอย่างที่ผมบอกไปผมสุ่มเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมรู้ rate drop นะครับว่ามันค่อนข้างยากนะครับคือทุกอย่างที่ใส่มานะครับในร้านค้าตัวนี้นะครับทุกอย่างที่ใส่มาผมกล้าพูดเลยว่า มัน ไม่ rare ครับมันไม่ rare นะครับผมจริงแต่ว่าทุกคนเนี่ยที่โฟกัสเนี่ยคือโฟกัสอะไรคาตานะ โฟกัสอะไรคาตานะนะครับโฟกัสคาตานะอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่โฟกัสคาตานะผมบอกเลยว่าการที่จะได้คาตานะเนี่ยผมแนะนำให้เตรียมไว้อย่างต่ำนะอย่างต่ำประมาณ 2,700 เพชรนะครับเดี๋ยวลองมานับกันดูว่าผมสุ่มไปเท่าไหร่นะครับ อ่ะ1 2 3 4 5นะครับ6 7 8 9นะครับ10 11 12 13นะครับ14 15 16 17 18นะครับ19 20นะครับ21 22 23 24 25นะครับ26 27 28 29 30 31 32ผมสุ่มไป32ครั้งอ่ะลองตีเป็นเพชรดูนะครับเอา270ไปคูณ3ครับผมตีเป็น810แล้ว810นะครับผมก็ แล้วบวกอีกนะฮะผมบวกอีก60ก็ประมาณผมหมดเกือบพันเพชรนะ ผมยังไม่ได้คาตานะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะสุ่มคาตานะผมแนะนำให้เตรียมไว้อย่างน้อยนะเอาอย่างน้อยเลยปะ เอา270คูณ5แนะนำเตรียมไว้อย่างน้อย 1,350 เพชรถึงจะมีโอกาสได้เพราะว่าผมมองว่า เขาไม่เซตให้คาตานะออกง่ายแน่นอนนะครับเพราะว่าคนที่ซื้อคาตานะรอบแรกเนี่ยซื้อมาด้วยความแบบ มันมาใหม่นะมันแรมันสุ่มเปิดการ์ดได้นะเพราะมาอย่างนี้เขาคงไม่ปล่อยแบบง่ายๆแน่นอนนะครับก็สำหรับใครที่สุ่มก็เตรียมเพชรไว้อย่างต่ำๆเลยนะครับ 1,000 เพชรนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับกิจกรรมตัวนี้เนาะมีระยะเวลานะครับผมจนถึงวันที่นะครับ3 ธันวาคมเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อาจจะไม่ได้แต่งตัวหล่อเท่อะไรมากมายนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับมาทำคลิปสั้นๆเนาะวันนี้
I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning.